Chayaนำพฤติกรรมการกินของสัตว์เลี้ยงอย่างเจ้าแมวทอมมี่ แล้วก็สัตว์ป่าผู้น่ารักอย่าง raccoon มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ
ทอมมี่มองผ่านกระจก มอง raccoon เนี่ยค่ะ Good morning. Oh no, Tommy is here. Ah. No. Oh no. Hello. Hi baby. Hi baby. Hello. Hi hi hi. Hi baby. Baby raccoon. Hello. Hi. ตัวนี้น้อยน่ารักจังทอมมี่อยู่นั่นน่ะ โอเค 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 ขออาหารแต่เช้าเลย นึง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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดูแม่เขาเปียก
Tommy?
No, baby raccoon and mommy. Mommy and baby raccoon. Tommy is there. <laughs> น่ารักจัง
I just ate Tommy's lunch.
ทำไมแม่เขานั่งทับมันไม่เข้าใจ ให้เม็ดทานตะวันแล้วก็อาหารแมว กระฟุกกระฟุก ออกมาแค่สองวันนี้ทุกที เขามีห้านะคะ มีห้าตัวลูกเขา มัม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  มัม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  อ๋อนะ เขาเป็นแบบนี้นะ เขาจะหวง ไม่รักลูกเลยเนี่ย จะมีนั่งทับอาหารไว้คือไม่ให้ลูกกิน ทอมมี่อยู่ตรงนี้ ดังนั้นจ้าและครูกับลูกๆ ทอมมี่ ทอมมี่มองผ่านกระจก มองและครูนะคะ
ขอดูเขาพฤติกรรมของเขาเนาะ
ฮัลโหล เฮ้ย
ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตัวใหญ่มาก ยุงใช่ไหมอ่ะ